โกงโดนเกลียนใครที่กำลังมองหาหรือว่าต้องการอยากซื้อเกมเอาไฟเกมออนไลน์อื่นๆมากมายนะครับผมก็แนะนำมาที่เพจนี้นะครับรับประกันจากช่องพี่เองนะครับผมเข้ามาที่ Facebook นะครับแล้วพิมพ์คำว่า ที พี แค่นั้นเองผมก็เจอครับก็เจอ ที พี เซเว่นรับซื้อขายเกมออนไลน์นะครับผมอย่างเช่นเอา พี ไฟหรือเกมออนไลน์นะครับผมอีกมากมายนะครับผมก็เลยนะครับผมใครที่ต้องการอยากขายอยากซื้อเกมก็สามารถทักมาที่ทางเพจกันได้เลยนะครับเพจที่เขามีบริการให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมย้ำอีกครั้งเพจที่เขามีบริการให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมเพจแท้ก็ต้องมีผู้ติดตามประมาณสองหมื่นขึ้นไปนะครับโอเคนะครับใครที่สนใจอยากซื้ออยากขายเกมก็สามารถทักมาที่เพจได้เลยนะครับมีลิงก์อยู่ใต้คลิปของพี่นะครับ
จะไปเล่นด้วยกับข้าใช่ไหมคิโตะคุง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
จะเล่นโลมกันเหรอ ไม่ต้องห่วงจะอยู่กับไวโอ skin ซื้อสดอย่าไปเสียว
You can't even beat a delivery
เปิดไมค์ได้นะครับทุกคนใครอยากเปิดไมค์เปิดไมค์ได้เลยครับ เอาเดี๋ยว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 ได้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 เลยได้เลยได้เลย ทิกเกอร์ก็ช่างเอาต่อเอาต่อ ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
ถอย
เสียงมันสะท้อนเลย
สัตว์ห้าวตีนห้าวตีนไอ้สัตว์ห้าวตีน เดี๋ยวพี่ขี่มังกรกลับบ้านแป๊บไอ้เหี้ยกูไม่ได้กลับแล้ว ไหวป่ะ ไม่ไหวออกก่อนออกก่อน
First blood!
เอ้ยเหี้ยยุ้ยตึงยุ้ยตึงยุ้ยตึง
An enemy has been defeated.
ถ้าไม่ได้ยุ้ยเมื่อกี้นี่คือไม่ตาย เอาปะไรเหี้ยพัดสี่บอก
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
ขอบคุณ กลับบ้านก่อนละกัน ชื่ออะไรอ่ะคุยด้วยตั้งนานผมชื่อว่าน้องอุ้มครับชื่อว่าน้องอุ้มครับเรียกว่าน้องอุ้มหรือว่าจะเรียกว่าพี่น้องอุ้มไม่น้อง
เนี่ยครับพี่
ถ้าให้เป็นมากกว่านั้นก็ต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ
An enemy has been defeated.
ลิงได้ครับลิงได้ครับ ตามไปครับตามไปครับ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
พาสซีมาทำงานแล้วพาสซีมาทำงานแล้ว
Double kill.
สวยสวย
Dragon and Slayer have appeared.
เฮ้ยในป่าครับ ได้ครับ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 
An enemy has been defeated.
ได้หมดได้หมดได้หมดอยู่จิกกี้ได้คิกซี่ได้ ยิงนัดเดียวนัดเดียวโอ้ยเฮ้ย เอ้ยเอาไม่
An ally has been defeated.
ตายด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยเหลือกระติดเดียวเอง กูกิ้งไปในป้อมไปแท้ไม่ไม่ตายกูเสียดายที่ผายเลย ชื่อจริงนามสกุล จะเอาขนาดนั้นเลยไหมจะจดทะเบียนสมรสเลยไหมจะได้รู้ฮะ ตามตามอีโมจิว่าสัตว์อะไรเนี่ย อีโมจิอะไรเนี่ย อีโมจินี่คือแบบแปลกมากไม่รู้อ่านไม่ออกนะ
skill ultimate พร้อมแล้ว
สวัสดีฮะ
As long as monsters exist,
เฮ้ยได้ไหมคิริโตโดดเลย
there will be those like me.
ออกออกออกบนบนไปไปโดนบนไปไปถมบนก่อน
Slayer has been defeated.
เดี๋ยวพี่เฝ้าล่างคนเดียวเองอีโมจิคือแค่ขี้มูกมากินยังไม่จบกับแค่ขี้มูกมากินอีก
An ally has been defeated.
แปลว่าเคยแคะนะเนี่ยเราเคยแคะใช่ปะ
อือคนก็ตึงดี
As long as monsters exist, there will be those like me.
เอาดิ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 เอากูแล้วเอากูแล้ว
An ally has been defeated.
แม่งไอ้เหี้ยแม่ง กูทำไมกูยิงไม่เข้าวะ
You have been defeated.
คิริโตได้หมดคิริโตได้หมดได้หมดได้หมดได้สองได้สอง
An enemy has been defeated.
ฟันต่อฟันต่อเลยไม่ได้ได้เหี้ยแรงอะไรครับเออแรงคอมครับแรงคอมครับอยากเล่นด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเข้ามาเล่นเลยนะครับพี่ใครอยากเล่นกับผมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเข้ามาเล่นกับผมได้เลยนะครับเฮ้ยเค้กซี่เค้กซี่เค้กซี่แหลมกูรู้กูรู้กูมีตาเห็นอย่าไปรู้อีก
โอ้โห
ให้เขาปากกามาโวเราจะไม่ตายเยอะแล้ว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะตายเยอะเกิน
Exist, there will be those like me.
ผมแตกปะหน้า
Your tower has been destroyed.
อะไรนะแรงแกนครับว่าแรงแกนเป็นยังไงแรงแรกเหรอ
As long as monsters exist, there will be those
เฮ้ยแหลมว่ะแหลมว่ะมันแหลมว่ะแครี่มันแหลมว่ะจัดแม่งดิจัดดิจัดดิ
You have defeated an enemy.
เอาปะไหลตัดเอาปะไหลตัดเอา ปะไหลตัด
An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ยนาคอสมาอีกโอ้ยไอ้เหี้ยสานิดอีก
An ally has been defeated.
แม่ง นาคอสมากูก็จะไม่กูก็
An ally has been defeated.
จะไม่รอดแล้วสานิดแม่งมาอีกเฮ้ยฟอเรนติโนไอ้สัตว์ฟอเรนติโนไอ้สัตว์ฟอเรนติโนฟอเรนติโนอย่างตึงครับอย่างตึงครับ
Flying Wukong Kick!
เฮ้ยเหี้ยน้องฟังเนยออกไปปุ๊บแม่งเงียบ เงียบดีเลยนะ
As long as monsters exist,
กูแบบว่า แบบ
there will be those like me.
ไม่ต้องมีอะไรให้ให้ผมปวดหัวอีกต่อไปนะ
Can't see me!
เดี๋ยวก็จะโผล่มาอีกนะคอยดูนะ
วันนี้เน็ตปิ้ง
Flying Wukong Kick! As long as monsters exist, there will be those like me.
เฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะก่อนเยอะ
You have been defeated.
ร้านแบบคมๆสู้ได้สู้ได้สู้ได้สู้เลยสู้ได้สู้ได้เอาเลยเอาต่อต่อต่อเลย
An enemy has been defeated. Double kill.
อุ้ยเฮียคิกซี่มาโอ้ยเฮีย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
กูโดนไอ้ลูกตัวน้อยๆของอีคิกซี่อ่ะมันลอยตามมาพี่ลืมแคะขี้ตาครับกูไม่แคะดอกไอ้เฮียถ้ากูแคะแม่งเดี๋ยวก็ว่ากูเอาแคะขี้ตามากินอีกพวกมึงอ่ะ แม่งก็พูดไปเรื่อยไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าพวกมึงแล้วแต่ผมเป็นคนดีผมไม่ด่าคนดูหรอกนะผมรักคนดูทุกคนครับอาอาญาพี่ชายนมจะเม็ดฟ้าแล้วนะโอ้โหจะเม็ดโปงเม็ดฟ้าอ่ะก็ได้หมดอ่ะสร้างห้องสิบสร้างห้องห้าห้ามาเจอกันหน่อยไหม
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
อืมอื ม
An enemy has been defeated.
อยากเจออาญาอยากเจออาญาพี่ชานม
You have defeated an enemy.
จังเลย
You have been defeated.
จะเป็นอย่างนี้เปล่าจะเป็นอย่างนี้เปล่านอนตายอย่างนั้นหรือเปล่าอาญาพี่ชานมอ่ะเนี่ยจะนอนอยู่แบบนี้อัพเปล่าเนาะไม่รู้
An enemy has been defeated.
เหมือนกันเนาะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้อาญาพี่ชานมทำไมมานอนเล่นอยู่ตรงนี้เนี่ยสงสัยจะง่วง
An enemy has been defeated.
หายาก
โอ้ไวโอตึงจัดครับไวโอหกไวโอหกคิวครับถึงปะ ล่ะถึงปะล่ะครับ
Your team has destroyed a tower.
หกคิวนี่ไม่ใช่อะไรหรอกร้านเขาล้วนๆที่เขามีคนอะไรนะคนคนสติดีค่ะอ้าวลองบวกกับตี้คนไม่มี สติไหมล่ะ
Your team has destroyed a tower.
ใครจะตึงกว่ากันอืมอืมอืมมาดิมาดิ
An enemy has been defeated.
อุ้ยสวยสวยสวยโอ้ยเฮียยุ้ยอย่างตึงอ่ะยุ้ยตึงจัด
An enemy has been defeated.
จะเข้าแต่ไม่กล้าเข้าวะกลับก่อนวะสำเนียงแบบนี้อยู่จังหวัดจันทบุรีใช่ไหมครับฮะ
An ally has been defeated.
ผมไม่ได้อยู่จังหวัดจันทบุรีผมอยู่ชัยภูมิครับคุณพี่สวัสดีเจ้าครีมดีงับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
Enemy double kill.
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับคุณเจ้าครีมนะคะสวัสดีครับสวัสดีคนนอนดึกวัยรุ่นนอนดึกนะครับสวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวยทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับดีเจอุ้มไม่แคร์ Channel เหมือนเดิมนะครับผมนะเพิ่มเติมคือตอนนี้กูโดนบูลลี่ว่ากินขี้ดังไอสัตว์ล่าสุดนะตอนเนี้ยเฮ้ยอาญามันอยู่คนเดียวเปล่าวะเพื่อนลำอาญามาเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลำอาญาแม่งโซโลอาญาแม่งโซโลอาญาแล้วล่าสุด
An enemy has been defeated.
เจอกูไอสัตว์โอ้อาญาพี่ชานมปะนี่ฮะ
An enemy has been defeated.
อาญาพี่ชานมปะนี่นอนกองอยู่เงี้ยหลายรอบแล้ว
Ultimate.
เฮ้ยป้อมกลางได้นะ โอ้ย เหี้ยกูลอย
Your team has destroyed a tower.
โซโล่ไปอีกโซโล่ไปอีกครับโอ้หมดตี้ตายหมดตี้เลยครับโอ้ตายหมดตี้เลยครับหมดเกินไปเป้า
Ultimate. Executed.
As long as monsters exist,
พี่ทีมเราทำไมโหดจังวะทีมเราโหดเกินไปเป้าทุกคนกลับบ้านก่อนนะแล้วผมไม่มี
เอาก่อน
ทำไมเหมือนคนทำไม เหน่อทำไมเหน่อเหมือนคนจันทร์
Your team has destroyed a tower.
ผมเป็นคนจังหวัดชัยภูมิจะให้ผมเป็นคนจันทร์ได้จังใดละบัดเนี่ยผมเป็นคนอีสานครับผมผมเป็น
An enemy has been defeated.
คนอีสานผมเป็นคนจันทบุรีอย่างข้างนั้นแหละผมเป็นคนจังหวัดชัยภูมิชัดบ่ที่นี่ผมไม่อยากเว่าอีสานเต็ม
An ally has been defeated.
ระบบเลยเดี๋ยวจานย่านย่านพวกเจ้างงเด้ถ้าผมเว่าอันเต็มระบบแล้วเนี่ยผมเว่าแล้วฮู้เรื่องกันบ่บ่ฮู้ก็เลยบ่เว้าย่านบ่รู้เรื่อง
Flying Wukong kick!
นี่เขาอยู่อเมริกาจัดเลยดิครับเดินมาอย่างนี้เดินมาอย่างนี้ก็จัดเลยดิครับเฮ้ยด้านล่างด้านล่างจัดแม่งปะจัดแม่งปะจัดด้านล่างดีกว่าเพื่อนมาด้านล่าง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 เฮ้ยเอาเอากลางกลางกลางก่อนกลางก่อนกลางก่อนมากลางก่อนเหี้ยไปละไม่ทันแล้วมันมันมันไปบนแล้วมั้ง
Onslaught. Your tower has been destroyed.
ไล่ไปไล่ไปคิริโตะเดี๋ยวพี่จะ ไปดัก
You have been defeated.
ตามมันไปตามมันไปโอ้ยเหี้ยแม่งสานิทก็มา
Shut down.
โอ้ยโว้ยเอ้ยถ้ามึงหนึ่งหนึ่งกับกูมึงตายสัตว์ถ้าสานิทไม่มามึงตายเออมีความเหมือนทำไมต้องขึ้น
Bloodbath. Shut down.
อืม
An enemy has been defeated.
ขอโทษครับขอโทษขอโทษพี่คนสวยด้วยนะครับไม่ได้ขึ้นครับพอดีเป็นคนขึ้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 นเก่งอ่ะขึ้นแบบขี่หลังอะไรเงี้ย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โอ้ไวโอเราก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย
Double kill.
เยสไวโอลำตึงจ้าดเดี๋ยวตาหน้าผมผมเล่นฟอร์เรนได้ไหมผมอยากตึงแบบฟอร์เรนบ้างอะอยากแอคสาวอะไรเงี้ยเล่นไวโอทุกตาแบบว่ามัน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 อันเนี้ยคือมันจะได้
Shut down.
เอ็ม วี พี ทุกตาเกินไปอ่ะคือผมมันแบบคือผมมันตึงอยู่แล้วไง
An enemy has been defeated.
ก็ดูเอา ก็ดูเอาครับแค่นั้นแหละขาป้อมอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ก็ดูเอาก็ดูเอาครับ double kill ก็ดูเอาก็ไม่อยากจะคุย
Double kill.
Triple kill.
Triple kill.
Your team has destroyed a tower. An enemy has
One kill. ก็ดูเอาใครได้
quad kill.
ก็เก็บไปสี่ตัว ก็ดูเอาครับ
Victory!
ก็ดูเอาเนาะเนาะอารมณ์แปรปรวนเก่งนะบักคำน้อยว่าซ่านบักคำน้อยเจ้าเคยเห็นแล้วบ่
Nothing is more important than this world.
แอคทำไมก็ก็ก็นะก็ เอ็ม วี พี อะเนาะทำไมหรอทำไมหรอก็ เอ็ม วี พี อะสิบสองคิวนะเกินเกินไปป่ะ